เทศบาลเมืองสุโขทัยธานีร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยขอเชิญทุกท่านร่วมงานมหาสงกรานต์เสื้อลายดอกถนนข้าวตอกเมืองสุโขทัยในงานประเพณีสงกรานต์เมืองสุโขทัยวันที่ 13 เมษายน 2556 นี้เวลา 8 นาฬิกาพิธีบวงสรวงพระแม่ย่าณศาลพระแม่ย่าปลุกเสกธงพระแม่ย่าเวลา 16 นาฬิกาชมขบวนแห่บนถนนข้าวตอกที่ตื่นตาตื่นใจรอบเมืองสุโขทัยสดใหม่กับการประกวดซุ้มเล่นน้ำข้าวตอกตามถนนข้าวตอกเช่นถนนสิงหวัฒน์ถึงวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุโขทัยถนนวิเชียรจำนงตลาดสดเทศบาลที่มีเครื่องหมายกำหนดตลาดอาจารย์มนัสรูปแบบขบวนส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณี 13 เมษายนนี้ร่วมงานมหาสงกรานต์เสื้อลายดอกถนนข้าวตอกเมืองสุโขทัย
สำเริงสำราญสวมเสื้อลายดอกกัน
หน่วยงานร้านค้าประชาชนสนใจร่วมประกวดซุ้มเล่นน้ำข้าวตอกติดต่อสอบถามได้ที่กองสาธารณสุขเทศบาลเมืองสุโขทัยธานีหลังเก่าชั้นหนึ่งในวันและเวลาราชการ